โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena ROV นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็กลับมาเล่น เอ้ยไม่ใช่ Free Fire ROV ครั้งแรกเลยนะครับ ผมได้ทดลองเล่นมาสองรอบแล้วนะครับ ก็ดูสิ พอดีว่าเพิ่งกลับมาเล่นก็แบกทีมทั้งสองทีมแล้วครับ เราก็มาลง rank เลยกันวันนี้ เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะ ว่าการลง rank ของผมมันไม่ใช่เรื่องเล่น ผมบอกเลยวันนี้ผมจะขึ้น Silver ให้ได้ <laughs> หลังคลิปนะ ในคลิปเล่นแค่ตาเดียวก็พอแล้ว โอ้ยทำไมมันช้าจังวะทุกคนเอ้ย ช้าเกิน เน็ตเอ้ย เน็ตมันเป็นอะไรอะ เน็ตครับ มาสักทีสิจ๊ะ โอเคมาแล้ว เออเล่นตัวไหนดีวะทุกคน ผมจะเล่นตัวที่แบบผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ เอาตัวไหนดีวะ มีตัวไหนน่าเล่นมั่งอ่ะทุกคนเนี่ย ผมมองแล้วผมเล่นตัวนี้ดีกว่าทุกคน ตัวไอ้เนี่ย ตัวกลับมาเล่นอะไรเนี่ย ที่มันบอกกลับมาเล่นแล้วได้ตัวเนี้ย มันชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรวะ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอะ เอาเป็นง่ายๆเลย ก็คือไอ้ตัวเนี้ยแหละที่ผมเลือกนะครับทุกคนเลย ไปเข้าเกมกันเลย มาแล้วนะครับ มาแล้วลูกจ๋า ปืนใหญ่ๆที่หนูอยากยิง ปืนใหญ่ๆที่จะมาแบกทีม <laughs> มาครับ ตอนนี้เนยก็เป็นตัวฟาร์มป่านะครับ เราก็มาช่วยเพื่อนด้านล่างก่อนละกัน พอดีว่าช่วงนี้ก็แบบชิลเกินนะครับ เล่นเกมไหนก็แบบชนะไปหมดเลยอะ ไม่รู้จะเก่งขนาดนี้ เล่นตัวไหนก็ชนะไปหมดเลยจ๊ะ จะตายแล้วเหรอจ๊ะ ตัวนี้จะตายแล้วเหรอจ๊ะ เจอเปิด skill โป๊ะเรียบร้อย หนีไปไหนแล้วจ๊ะ ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวม่วงๆ เจ้าจะหนีข้าไปไหนแล้วจ๊ะ เจ้าจะหนีข้าไปไหน ข้าถามเจ้าหน่อย เจ้าอย่าหนีข้าไปได้ไหม โอ้ย มันหายไปไหนแล้ววะทุกคน เอ้ยเอ้ยค้าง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  กูค้าง เฮ้ย ผมค้างครับทุกคน เปิด skill สองไม่ได้เนี่ย <laughs> ทำไงดีเนี่ย เมื่อกี้เปิด skill สองไม่ได้เฉยเลยอะ งงได้ครับ จังหวะนี้ว่างงได้ครับ มาช่วยเพื่อนตรงกลางดีกว่า เนยไหวปะ เพื่อนไม่ไหววะ เนยอยู่ข้างล่างนี่วะ ก็นึกว่าตัวเนย มาครับ เฮ้ยเฮ้ย อืม เลือดผมก็เหลือน้อยเหมือนกันเมื่อกี้ ผมนึกว่าผมจะตายซะแล้วทุกคนเอ้ย ไปข้างล่าง ไปข้างล่าง เพราะว่าน่าจะได้อยู่ เรียบร้อยจ้ะจังหวะนี้ ให้เนยไปเถอะ เราตามเนยไม่ทันหรอก เนยเขาเป็นตัวบัตเตอร์ฟลายเนาะ damage เขาแรงกว่าเยอะ เราจะมาช่วยเพื่อนเลนล่างต่อ ดันป้อมดีกว่า นี่นี่นี่สองตัว เนยโดนลุม เนยโดนลุมจ้ะจังหวะนี้ เนยโดนลุมจ้ะ กูก็จะตาย กูว่ากูตายแน่นอนเลยทุกคน ผมตอดดีกว่า ผมช่วยเพื่อนตอดอยู่ ตอดไปเรื่อยครับจังหวะนี้ ขอตอดก่อนแล้วกัน ตอด ตอดเรื่อยๆครับ กล้ามาหรือเปล่า กล้ามาหรือเปล่าจ๊ะ กล้ามาหรือเปล่าจ๊ะ กล้ามาหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ถามหน่อยสิ คุณไหวกับผมหรือเปล่า เออ ไม่กล้านี่ว่า ไม่กล้านี่ว่า กล้าหรือเปล่า ถามแค่นี้ว่ากล้าหรือเปล่า แตกนะ แตกนะ เรียบร้อย บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับผม ไม่งั้นคุณก็ จบเกมไปแล้ว คือแบบ คุณก็ไม่ตายแล้วครับ เข้าใจใช่ไหม มาเหรอ มาเหรอจ๊ะ มาเหรอจ๊ะ อือหือ ผมไม่ไหว เนยไหว เนยไหว สี่ สองตัวเนี้ยเนยไหว ผมบอกเลยว่าวัตเตอร์ไฟเนยไหว เรียบร้อยครับ จังหวะนี้จะหนีไปไหนเหรอจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าไม่ได้อะ <laughs> ทุกคน บัตเตอร์ไฟ ทำไมเล่นแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ตัวสุดท้ายเฉยเลยอะ ไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้เราจะออกเป็นคีก่อนนะครับ คิจิข้อก่อนนะครับ เราฆ่าสามตัวแล้วตายหนึ่ง ช่วยหนึ่ง เองเหรอ แค่นี้เองเหรอ แตกนะ แตกนะจ๊ะ แตกนะจ๊ะ บอกเลยว่าแตกนะจ๊ะ เจออันตีผมเข้าไปร้องเลย ถึงกับร้องแน่นอนเลยอะครับ จังหวะเนี้ย ก็ฆ่าได้สี่ตัวครับน้องๆ บอกเลยว่าเพิ่งกลับมาเล่นเองนะ แบกทีมเนาะ แบกทีมสามตาติดมันไม่ใช่เนาะ ก็พอดีว่า เกมนี้พี่ก็เล่นมาตั้งแต่มหนึ่งอะครับน้องๆ <laughs> ไม่อยากจะพูด โอ้ย อย่ากระตุกเด้อ อย่ากระตุก ขอร้องแหละว่าอย่ากระตุกได้ไหมจ๊ะ มีใครมาตรงนี้ไหม เราเรียกเดี๋ยวพี่ช่วยเองน้อง ไหวไหมครับ เราเรียก ไหว ผมว่าเราเลี้ยวไหวอะ ไม่เป็นไร ให้เราเลี้ยวเขาได้บ้าง เราจะมาคิวอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ ใช่ป่ะทุกคน เราเลี้ยวเชื่อเราดันป้อมหน่อยเพื่อน โอเค ดันป้อมนี้แตกเดี๋ยวเราเราจะลงไปข้างล่างนะครับ เอ้ย ตัวนี้เหรอจ๊ะ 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 จะหนีไปไหนเหรอจ๊ะ กูก็ไม่ได้ <laughs> เราเลี้ยวได้แน่นอนเลย ว่าแหละ ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือว่าเรายังช่วยสามอยู่ มานี่เหรอจ๊ะ เลือดเราเหลือน้อยกว่าแต่เลือดเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ ไหวกับผมหรือเปล่าผมถามหน่อยสิ มีใครไหวกับผมมั่งตีนั้นน่ะ โอ้โห ตัวที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย กูกลับบ้านก่อน อย่ามัวแต่โม้ เดี๋ยวกูตายทุกคนเลย เดี๋ยวผมตาย ผมขอกลับบ้านก่อนละกัน จังหวะนี้ เลี้ยวเลือดเสร็จแล้วเราไปตรงกลางเลยเพื่อน เราเลี้ยวขึ้นบนเลยเหรอเราเลี้ยวครับ มันอยู่ตรงกลางนี่มันอยู่เลนตัวเองนี่เราเลี้ยวเดี๋ยวเราช่วยเอง เลนล่าง มีบัตเตอร์ไฟแล้วเลนบนมาลอดเป็นแท้งก็น่าจะไหวอยู่ปาดไปเรื่อยผมว่าน่าจะไหวอยู่ ซึ่งแต่ก่อนผมเล่นมาลอดผมบอกเลยผมตึงจัดอะมาลอดกับล้อเลี้ยวอะ ผมเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนไม่ไม่มีใครไหวผมเลย ถ้าเล่นตัวเดียวกันนะมาลอดกับล้อเลี้ยวอะผมบอกเลยตอนนี้ผมตึงสุดในโรงเรียนแล้วอะ อ่ะอ่ะค้างค้างค้างกูเดินไม่ได้ทุกคนผมเดินไม่ได้เป็นไรอะ เฮ้ยผมเดินไม่ได้อะทุกคน เป็นไรวะเนี่ยอ้าว เมื่อกี้เป็นไรวะ เดินไม่ได้เฉยเลยไม่เป็นไรดันป้อมยาวๆครับจังหวะนี้ หวั่นหรือเปล่าฝั่งนู้นหวั่นหรือเปล่าถามหน่อยสิ ฝั่งนู้นหวั่นหรือเปล่าไม่เป็นไร เฮ้ยป้อมล่างจะแตกป้อมล่างจะแตกไหม เนยมาแล้วเนยมาแล้วเนยไหวเรามาช่วยตรงบนดีกว่ามาช่วยด้านบนดีกว่า damage critical ค่าแรงนะจ๊ะ critical ผมแรงนะจ๊ะผมบอกเลยว่า critical ผมแรงนะจ๊ะ ไหวหรือเปล่าฝั่งนู้นน่ะ ไหวหรือเปล่าจ๊ะถามหน่อย ดันป้อมยาวๆครับจังหวะนี้ ไปเราเรียกช่วยเราดันป้อมหน่อย ช่วยเราดันป้อมหน่อยป้อมกลางเอาป้อมกลางให้แตกก่อน ป้อมกลางให้แตก เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่โอเคแตกแล้วก็เสร็จโกสิครับเสร็จโกสิครับเฮ้ยเผลอไปกดโดนปุ่มแผนที่ทุกคนผมเผลอไปกดโดนปุ่มแผนที่ไม่เป็นไรไหวไหวผมบอกเลยว่าไหวจังหวะนี้ไหวครับบอกเลยว่าไหว เมื่อกี้ปุ่มแผนที่ปิดหน้าจอหมดเลยไม่เป็นไรนะทุกคนนะไหวครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ก็ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมนี้จะแตกแล้วป้อมนี้จะแตกแล้วไม่เป็นไรเราเลี้ยวค่าขออือหือเราเลี้ยวได้ว่ะทุกคนเนี่ยตัวเมื่อกี้ เราเลี้ยวอย่าเพิ่งดันป้อมเด้อ ตีป้อมล่างกับป้อมบนให้แตกกัน ค่อยแบบเอาคลิปเข้าแล้วดันทีเดียวเลยเราเลี้ยว เดี๋ยวเราไปช่วยมาลอดดันป้อมบนดีกว่าทุกคนแต่ก่อนอื่นขอตีคลิปก่อนนะครับ คลิปแดง พอดีว่าอยากได้ คิวอะครับไม่ใช่อยากได้คิวอยากได้เลือดอะครับนอนๆ <laughs> ตีคลิปได้คิวอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะทุกคน อะไรเหรอ ไหวมาหลอดข้าเหรอจะไหวมาหลอดข้าเหรอข้าถามเจ้าหน่อยสิ มาหลอดข้าตึงนะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผมนะมาหลอดอะ ก็คือมาหลอดก็คือเพื่อนนั่นแหละมาหลอดข้าก็ตึงนะ มาหลอดจ๋า ป้อมล่างแตกยังป้อมล่างยังไม่แตกดันป้อมยาวๆครับจังหวะนี้โอ้ยโอ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งไปดันป้อมใหญ่สิเพื่อน เราขอได้ไหมจ้าเพื่อนจ๋า เราขอได้ไหมจ้ามาดันป้อมนี้ช่วยหน่อย ป้อมล่างอะดันป้อมล่างให้แตกก่อน มาลอดไม่ไหวว่ะมาลอดตาย มาลอดยอมตายไป หนีพ้นเปล่ามาลอด นายหนีพ้นไหมนะ ถ้าไม่พ้น ก็ ยอมตายไปเพื่อน <laughs> เออ ก็มันไม่พ้นนะ นายก็ยอมตายไปเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยเราฟาร์มคลิปแป๊บหนึ่งเด้อ ป้อมล่างแตกยังแตกแล้วใช่ไหม มานี่เหรอจ๊ะ ให้สี่เลยบอกเลย ให้ห้าเลยก็ได้มาจังหวะเนี้ย ให้ห้าเลย ให้ห้าเลยจ้าบอกเลย มาจังหวะนี้ฆ่าได้อยู่แล้วแหละ ให้ห้าเลยจ้ะ ฝั่งนู้นไหวหรือเปล่า โอ้ยเจ็บ ตัวนี้ยืนนิ่งทำไมเหรอจ๊ะ ยืนนิ่งทำไมเหรอจ๊ะ ตีป้อมแตกเลยนะ บอกเลยว่าตีป้อมแตกแล้วนะ ตีป้อมแตกแล้วนะ ไม่รอแล้วนะจ๊ะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าไม่รอแล้วนะจ๊ะ มาดูกันซิทุกคนว่าใครจะแบกอะ แรงนะเนี่ย ขนาดนี้แรงนะเนี่ย ในแรงก็น่าจะมีแต่คนตึงๆอะครับ แต่ดูสิ ผมเป็นคนแบกทีมจัดเลยจังหวะเนี้ย ทุกคนดูแล้วกัน ระบบกำลังสร้างโพสต์คืออะไรวะ คือโพสต์อะไรอะทุกคน ผมไม่เข้าใจเลยไม่ได้เล่น ROV นาน เฮ้ย เน็ตทำไมมันช้าขนาดนี้ อย่าช้าได้ไหมเน็ตจ๋า ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค Legendary อะคิดเอา เอ็ม วี พี ก็คือผมเองอะ ไม่อยากจะพูดแล้วกัน แบกสามตาติดแล้วอะครับ น้องๆจังหวะเนี้ย มีใครไหวมั่ง มีใครไหวกับผมหรือเปล่าครับ